ถ้ามันเรียนเรียนอะไรก็ต้องรู้ ถ้ามันดูดูอะไรก็ต้องเห็น ถ้ามันทำทำอะไรก็ต้องเป็น ถ้าไม่เล่นมันทำจักจำเริญ ขอเจริญสุขเจริญพรไปยังคณะคุณครูทุกท่าน และสวัสดีไปยังนักเรียนทุกๆคน วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาให้ความรู้กับพวกเรา แต่วันนี้เป็นการ ทำแบบทดสอบนะครับ เป็นข้อสอบประนัย แต่เรามีข้อกติกาอยู่ว่าเราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ พระอาจารย์นี้อยากให้นักเรียนเนี่ย เขียนโจทย์แล้วก็คำตอบไว้นะครับ เขียนโจทย์แล้วก็คำตอบไว้ในสมุดนะครับ ทั้งสิ้นนะครับมีทั้งหมดอยู่15ข้อนะครับ เอาละครับข้อที่1นะครับ ข้อที่1ครับ เขาถามว่าข้อใดเป็นประเพณีไทยที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาโดยตรงนะครับ เขาก็จะตอบว่า1นะครับ ประเพณีการทอดผ้ากฐินนะครับ ข้อที่2ประเพณีสงกรานต์นะครับ ข้อที่3ประเพณีลอยกระทง ข้อที่4ประเพณีแห่นางแมวนะครับ เฉลยครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่1ครับ ประเพณีการทอดผ้ากฐินนะครับ เพราะว่าการทอดผ้ากฐินนั้นเป็นพุทธบัญญัตินะครับ มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาโดยตรง ข้อต่อไปครับข้อที่2ครับ พระพุทธศาสนาสอนให้คนไทยมีเมตตา ตรงกับวัฒนธรรมใดครับ ข้อ1ครับ การแสดงความกตัญญู ข้อ2การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ข้อที่3ครับการแสดงความอ่อนน้อม ข้อที่4การรักความสันโดษนะครับ คำตอบที่ถูกต้องครับเฉลยนะครับก็คือข้อที่2ครับ การช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันครับ เพราะพระพุทธศาสนา สอนให้เรารู้จักมีเมตตาครับ รู้จักแบ่งปันรู้จักเอื้อเฟื้อ ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ข้อต่อไปครับข้อที่3ครับ พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย ข้อนี้มีความสอดคล้องกับข้อใด ข้อ1คนไทยรักอิสระชอบความสนุกสนาน ข้อ2คนไทยชอบอยู่โดดเดี่ยว ไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับคนอื่น ข้อ 3 คนไทยมีน้ำใจดีงามอบอ้อมอารี ช่วยเหลือกัน ข้อที่ 4 ครับคนไทยชอบเลียนแบบวัฒนธรรมจากต่างชาติ คำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อนี้ก็คือข้อที่ 3 ครับคนไทยมีน้ำใจดีงาม อบอ้อมอารีช่วยเหลือกันนะครับ เพราะเป็นลักษณะของนิสัยคนไทยครับ ที่ได้รับการถ่ายทอดนะครับจากพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 มาแล้วนะครับ เขาถามว่าเมื่อถึงวันคล้ายวันเกิด คนไทยส่วนใหญ่จะไปทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง มีรากฐานความเป็นมาอย่างไร นี่คือคำถามนะครับ อ้าวข้อหนึ่ง เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดจากพระพุทธศาสนา ข้อ 2 เป็นวัฒนธรรมที่คนไทยรวมกลุ่ม กำหนดขึ้นมา ข้อที่ 3 เป็นวัฒนธรรมที่ ผู้นำกำหนดให้คนไทยปฏิบัติ ข้อที่ 4 เป็นวัฒนธรรมจากชาติตะวันตกนำเข้ามาคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 1 นะครับ เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอด จากพระพุทธศาสนานะครับ เพราะ คนไทยส่วนใหญ่ครับที่นับถือพระพุทธศาสนา จะยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน เมื่อ ถึงเวลา สำคัญครับวันสำคัญเช่นวันเกิดหรือขึ้นบ้านใหม่ หรือแต่งงาน นะครับก็มักจะนะครับประกอบพิธี ทำบุญอยู่เสมอนะครับ ข้อที่ 5 ครับ ผลงานสร้างสรรค์ที่สืบทอดมาจากพระพุทธศาสนา ข้อที่ 1 อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ข้อที่ 2 ตึกนารีสโมสรทำเนียบรัฐบาล ข้อที่ 3 นะครับพระที่นั่งอนันตสมาคม ข้อที่ 4 ครับ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือข้อที่ 4 ครับพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรเพราะเป็นสถาปัตยกรรมที่ สร้างโดยมีแนวคิด หรือคำสอน จากทางพระพุทธศาสนาเองนะครับ ข้อที่ 6 นะครับ เพราะเหตุใด จึงกล่าวว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ นะครับ 1. เพราะมีพระสงฆ์จำนวนมาก 2. เพราะมีพระพุทธรูปจำนวนมาก 3. เพราะมีคนไทยนับถือพระพุทธศาสนามานานครับ ข้อที่ 4 เพราะคนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 4 นะครับเพราะคนไทยส่วนใหญ่นะครับนับถือพระพุทธศาสนา ข้อที่ 7 ครับ พระพุทธศาสนิกชนนะครับ ใช้สถานที่ใดในการประกอบพิธีทางศาสนา ข้อ 1 ก็คือวัดนะครับ ข้อ 2 บ้าน ข้อ 3 โรงเรียน ข้อ 4 สนามกีฬาครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 1 ครับวัดนะครับเพราะวัดเป็นศาสนสถานสำคัญในทางพุทธศาสนา เป็นที่พักที่อาศัยของพระภิกษุสามเณร และใช้นะครับเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาด้วยนะครับ ข้อที่ 8 ครับ เพราะเหตุใดการดำเนินชีวิตประจำวันของคนไทยจึงมักจะมีพิธีกรรมทางพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง ข้อที่ 1 เพราะเป็นค่านิยมของคนไทย ข้อที่ 2 เพราะเป็นกฎหมายที่ต้องปฏิบัติ ข้อที่ 3 เพราะเป็นระเบียบของสังคมที่ต้องปฏิบัติ ข้อที่ 4 เพราะถือว่า เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดมงคลแก่ชีวิต คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อที่ 4 นะครับ เพราะอะไรครับเพราะคนไทยมีศรัทธา ในพระพุทธศาสนา วิถีชีวิตคนไทยนะครับส่วนมากนะครับ มักจะนำพิธีกรรมทางพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าเราจะมีความเชื่อว่าจะก่อให้เกิด ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ ข้อที่ 9 ครับ ข้อใดครับปฏิบัติตน ในพิธีกรรมทางพุทธศาสนาได้อย่างเหมาะสมนะครับ ข้อ 1 คุยกับเพื่อนขณะ ฟังเทศนะครับ ข้อที่ 2 คุยโทรศัพท์ขณะฟังเทศ ข้อที่ 3 ฟังเทศด้วยความตั้งใจ ข้อที่ 4 นั่งหลับครับขณะฟังเทศคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อที่ 3 ครับ ฟังเทศด้วยความตั้งใจเพราะเป็นมารยาทนะครับที่พึงปฏิบัติขณะฟังเทศ เพราะจะได้เนื้อหาสาระความรู้นะครับประโยชน์จากการฟังนั่นเองครับ ข้อที่ 10 ครับ ข้อใดแสดงว่าพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวม จิตใจของพุทธศาสนิกชน ข้อที่1เป็นที่จัดงานแสดง มหรสพ ข้อที่2เป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุ ข้อที่3เป็นที่พักผ่อนและออกกำลังกาย ข้อที่4นะครับเป็นที่ประกอบกิจกรรมและพิธีกรรมของชาวพุทธ คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อที่4นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ชุมชนไทยครับคนไทยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีวัดนะครับเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน แล้วก็เป็นศูนย์กลางนะครับในการประกอบพิธีกรรมต่างๆด้วยนะครับ แล้วครับ ข้อที่11นะครับ เพราะเหตุใดนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะจึงเสด็จออกผนวดนะครับ ข้อที่1นะครับต้องการแสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ทั้งปวง ข้อที่2ต้องการพ้นจาก ตำแหน่งพระมหากษัตริย์ ข้อที่3นะครับต้องการพ้นจากคนทั้งหลาย ข้อที่4นะครับต้องการพ้นจากลูกและเมีย คำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อนี้ ก็คือ ต้องการ แสวงหาหนทาง แห่งการหลุดพ้นทั้งปวงเพราะนะครับ เพราะทรงเห็นเทวทูตทั้งสี่ เกิดความทุกข์นะครับเกิดความทุกข์และจึงเป็นสาเหตุนะครับทำให้ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ หาหนทางในการดับทุกข์นั่นเองครับ เอาละครับทีนี้ข้อที่12นะครับ ข้อใดคือ ธรรมนะครับที่กล่าวถึงหลัก อันความจริงอันประเสริฐนะครับ ข้อ1อริยสัจ4ข้อ2สังคหวัตถุ4ข้อ3โอวาทปฏิโมกข์ข้อ4ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เฉลยนะครับ คำตอบที่ต้องก็คือข้อที่1ครับอริยสัจ4นะครับ เป็นหลักธรรมที่แสดงถึงความจริงของชีวิตนะครับก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ ข้อที่13นะครับการประกาศธรรมในครั้งใด ทำให้เกิดพระภิกษุรูปแรก เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา 1. โปรดปัญจวัคคีย์ 2. โปรดชฎิลสามพี่น้อง 3. โปรด พระเจ้าพิมพิสาร 4. แสดงโอวาทปาติโมกข์นะครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็คือข้อที่1ครับคือโปรดปัญจวัคคีย์ เพราะนะครับเพราะว่าเป็นการประกาศธรรมครั้งแรกของพระพุทธเจ้านะครับ ทำให้เกิดพระภิกษุรูปแรกในทางพระพุทธศาสนานะครับท่านมีชื่อว่าพระอัญญาโกฏัญญะนะครับ ข้อที่14นะครับ ถามว่า พระพุทธเจ้า แต่งตั้งพระภิกษุรูปใดนะครับเป็นผู้เลิศนะครับเป็นผู้เลิศเป็นผู้เลิศ กว่าภิกษุ ทั้งหลายนะครับในทางปัญญานะครับ ข้อที่1พระอัญญาโกฏัญญะ ข้อที่2พระโมคคัลลานะข้อที่3พระสารีบุตรข้อที่4พระอัสสชินะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่3ครับ พระสารีบุตร เพราะเป็นพระนะครับที่มีความฉลาดแล้วก็เป็นผู้มีปัญญาดีนะครับ เอาละครับข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่15ครับ ถ้านักเรียนปฏิบัติตามโอวาทปาติโมกข์ จะส่งผลต่อตนเองอย่างไร 1. ฐานะร่ำรวยขึ้น 2. สุขภาพร่างกายแข็งแรง 3. มีความสุขทั้งกายและใจ 4. ประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือข้อที่3ครับ นักเรียนก็จะมีความสุขทั้งกายและใจครับ เพราะโอวาทปาติโมกข์สอนให้ บุคคลนะครับพึงละเว้นความชั่วทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับผู้ปฏิบัติ ย่อมส่งผลให้เกิดคือความสุข ทั้งกายและก็ทางใจนะครับ ก็ ถือว่าครบ15ข้อนะครับ เป็นการ ให้ความรู้กับนักเรียนโดยการตั้งคำถามแล้วก็เฉลยไปในตัว นักเรียนก็อย่าลืมนะครับ ในทุกๆข้อนักเรียนก็เขียนโจทย์นะครับเขียนโจทย์ เมื่อเขียนโจทย์เสร็จแล้วก็เขียนคำตอบเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ ถือว่าหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ จะกลับมาเจอกันในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า เจริญพร